แต่ว่ากอยนี้ขึ้นแล้วขึ้น
คอยมันสิคำเนี่ยมัน
ข้ามบ่ เพื่อมาไว้บ่
ก็อีกที6 โมงแล้วบัดนี้
<laughs> 6 โมง
รถฮ้อนแดดได้นี่โยกเขาห่มเด้ออีหล่ะเอ้ย
มื้ออื่นนี่มาเทคานเลยเนาะมื้ออื่นเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคน
สิใช้ได้อันเดียว
กะตอนนี้สาบัวก็ยังอยู่เฮือนของน้องไม้เพิ่นพ่อแม่พี่น้องเลย
ครับ
ป้าผุนกำลังขนดินบล็อกอยู่
เหือย่อยเหือยัง
ฮะ
โอ้ย
โอ้ย
สาบัว
อยู่น้ำข่อยนี่บ่สารนี่
นี่นะให้น้องแม่สาบัว
โอ้ยอ้าสาน้องละ
ข่อย
ไอ้ข่อยกี่ว่ากุ๊บไผอยู่ในตูบนี่อ้าวเอ้ย
สบัวบ่ใส่วะ
บ่ให้เจ้าชายเจ้าคนดินบล็อกอาสบายดีน้องละเนาะ
โดย เจ้าก็อยู่ห่มพี่
โดย เดี๋ยวข่อยสิย่างไปห่มเอาหรอก ต้องให้คนขยันข่อยเห็นว่างไว้หันเลยข่อยกี่ว่าเอ้าของไผ่นี่เบิ้งข่อยสิใส่เบิ้งว่าใส่ก็คืออยู่
คืออยู่บ่
แม่นถ้าคนดินบล็อกก็คือแน่
ว่าของไผ
<laughs> จะคิดว่าของอันพอทางนี่เอ้ย
ว่าไป
อะ หุ่นฟ้า
เหือย่อยเหือยัง
กำน้อยๆก็อยู่เก่งนะนี่
นี่ยังว่าคนขยันเหือพี่น้องเอ
แม่น อ่ะสบายดีน้องละ
้ย
นั่งชะเมื่อยบ่
นี่
ได้จักล้อได้เจ้า
ศึกษาเนาะ เป็นยังกินเนาะมาเฮ็ดเนาะ
สองสามสี่ล้อแล้วบ่
บ่สบายบ่
ปวดหัวบ่
เจ็บท้อง
นั่งพักผ่อน สลับสับเปลี่ยนกันนี่แหละเนาะ ผู้หนึ่งอยู่กับผู้หนึ่งนั่งชะเมื่อย
ทางน้องไปซะให้น้องเพิ่นพักผ่อนไปเบิ่งทางน้องเมย์เพิ่นเฮ็ดเวียกพุ
บ่พุ่น
โอ้ย
ทางนั้น สร้าง ป้าก็ขึ้นได้นั่นแหล้ววันนี้ สบายดีเด้อทางช่าง มีหยังโทรศัพท์ของไผสะนี่ บ่ ก็เรียบร้อยบัดนี้ เป็นห้องแล้วเด้นี่ เทคานไว้เลยบ่นี่ ถือว่าไวเติบนี่ พุ่น แป๊บเดียวเนาะ <laughs> มากันสองคนบ่ แต่ว่ามาหลายคนนี่ ยังไวกว่านี้เด้นี่เนาะ มื้ออื่นผู้บ่สิเทนี่ เทคานมื้ออื่นผู้บ่
แล้วพอขึ้นเทรู้ไปไหนจังเทถึงหัวกบ
ฮอดเทิงพุ่นเนาะ
เจ้าเด้
พอดีแหลดช่องบัดนี้ พอดีแดดช่อง เรือนของน้องไม้
ความใส่ก็คือ
ช่างเฮ็ด
บัดใส่ไปแล้วก็คือเก่า
แต่กี้บัดบดเนาะ
ไปได้ยา
คำมาหน่อยหนึงบัดแดดช่องบัดนี้ ฮ้อนๆ ก่อเองตักเองบ่ ก่อเองปูนกะ ก่ออีกบ่บัดนี้
ว้า
สบายดีเด้อ ก่ออีกบ่ปูนนี่
บ่แล้ว พอแล้ว
สิเมือแล้วบ่บัดนี้ มื้ออื่นเฮ็ดใหม่
มื้ออื่นพู้นแหละ
แต่ว่ากอยนี่พู้นแหละ
กอยมันสิค่ำเด้บัดนี้
ค่ำบ่ เผื่อมาไว้บ่
ก็อีก 6 โมงแล้วบัด
<laughs> 6 โมง
โอ้ รถฮ้อนแดดได้นี่ ย่างเขาห่มเด้ออีกเอ้ย
มื้ออื่นนี่มาเทคานเลยเนาะ มื้ออื่นเนาะ
ไผสิอาบน้ำมาอาบเด้อวันนี้ สิเช้าแล้วบ่วันนี้ โอ้ นี่สิอาบน้ำเด้อ เดินปล่อยปูนบ่ ค่ำแล้วเนาะ งานเว้นแม่จะได้เมื่อค่ำแล้วเมียให้เด้อ
เป็นยังไงให้
เอ้า เจ้าได้ยังได้ก็ไปก้านเกียดให้เรามกไปจ้ะ
เอ้ายัง
ให้ไปก้านเกียดให้เรามกบ่
อีกข้างนี้ข้างนี้ยังบ่ได้ก่อ
เมียอยู่บ้านบ่ฮู้หยังแน่
มาเจ้า
<laughs> ผัวกายขี้หน้าแน่
อ๋อเรามักเว่าไว้นี่แหละไอ้อัน
บ่โอ
แม่เราสิมักเว่าไว้ชื่อ
้ บ่อยู่เว้าหัว
เมียสิให้ยัง ลูกกระดุ
หาเงินปานนี้เนาะ ว้าว
ให้นี่บ่ไปบ่แบ่งเงินให้ใช้ ให้อีกแล้วเนาะ
เอาแล้ว
<laughs> บ่จักความยั่วอีกแล้ว
มื้ออื่นนี่สิมาเช้ากันบ่เด้ฟางนี่เนาะ
เจ้าอะไรครับ
มาฮอดแต่ละมื้อจักโมงไง
8 โมงไป
8 โมงปลายเฮา หาอาบน้ำ เพื่อแล้วหันแล้วนี่เฮาน่ะเพื่อเอาข้าวให้ลูกกินเพื่อบ่เลาะเจ้าแยะเพื่อลงซาน
<laughs> แม่นแม่น ถือว่าเพิ่นมาแต่เช้าอยู่เนาะ 8 โมงปลายว่ะ
แล้วเพื่อสิแล้วทั้งลูกทั้งเต้าแล้วก็ จึงแล่นเข้าห้องน้ำออกมาก็9 โมง กินข้าวกินหยังออกมาแต่เฮือนลงมือก็ 10 โมง เพื่อสิฮอดสร้าง ถ้าลูกก็สบายแม่ตะเด็ก
เรียบร้อยบัดนี้
อื
แอบแน่ดีโพด
ม
พอละอีหล่าเอ้ยค่ำแล้วพอสร้างเพิ่นสินั่นก็เก็บอุปกรณ์เด้อ เครื่องของกะเกียม
พี่น้องเพิ่นก็เลี้ยวแล้ว
ไปเมื่อเป็นเว้น
ไปค่ำเลยเนาะ
เว้นเมือง
เว้น
เมื่อ
ก้าน
นะ
เมื่อเมื่อ
เกียด ไผมานะมาเบิ่งเด้อมื้ออื่นนี่
มือใหม่มาก็มาต่อ
คนก้านเขียดก็ปล่อยมันไปคือเก่า
มือใหม่มาต่อ เมื่อเดี๋ยวไปเจอ
น้องไม้ก้านเขียดเบิ่งลายว่า ปล่อยมันไปคือเก่า
สร้างกสิกลับแล้วเนาะล้างมือล้างผูล้างเครื่องล้างของไว้เรียบร้อย มือใหม่มาต่อพ่อแม่พี่น้องเลยตอนนี้ก็ถือว่า
โอ้
4 โมง4 โมงกว่าแล้วเนาะ
ยอมตายยอมหลาย
โอ้น้ำแห้งขนาดเนาะ
เดี๋ยวมื้อหน้าก็ไปซื้อเตียงส่วนมาให้
แห้งแห้ง
เจ้าส่วนขึ้นเฮือน ข้อยสิหางานให้เจ้าเฮ็ด เจ้าอยู่ไว้ เรื่องเพิ่น คิดน้ำคิดใน คลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้เด้อ พ้อกันในคลิปหน้า ไปแล้วก่อน เด้อสบายดี มาต่อ ไปส่องเบิ่งอีกรอบหนึงก่อนบัดนี้ ไปเว้าลายยาจะห่างแต่นี่ก็ยังอันเว้าเดี๋ยวอยู่ยังเบิดมื้อ
โอ้ ทางน้องก็มาคู่มือเนาะเพราะว่ามาอัน ซอยทางอ้ายช่างเพิ่นขนดินขนบล็อก
หลายก็บ่ไหวกลางเนี่ย
เทคานทับ
เพราะว่าทางอ้ายช่างเพิ่นมากันสองคน เปิดน้ำไว้ ล้างขู่เนาะ
เฮ็ดไปตามขั้นตอนของเพิ่น
เพิ่ ถือว่าไวอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เสือบัวก็มาตั้งแต่ทั้งอันไอายช่างเพิ่น ยังบ่ได้มุงเนาะ มารอบนี้ก็ถือว่ามุงเริ่มก่อเรียบร้อยแล้วเนาะ เพื่อนเบ้าพัดเพิ่นก็ จนว่าตั้งเสา ตั้งเสาเรียบร้อยเนาะ น้องเพิ่นอวย รถแต่เพิ่นสิเมื่อได้บ่ เมื่อก่อนทั้งอัน ไอ้ช่างเพิ่นบ่ เฮ้ยสิกลับแล้วบ่ เออ
โฮมก่อนเพิ่นน่ะ
อวยรถ
เอารถเข้าโฮม
<laughs>
กระสอบปูนสอบหยังเอ้ย
มาอีกว่าบ่อื่นกะ
มันว่าก็ไปเที่ยวงานทาสบ่มื้ออื่นนะ
จังว่าเด้บ่ฮู้ช่างเลย
ช่างบ่ไปบ่
บ่
บ่
ยันว่าพาลูกพาเมียไปเบิ่ง
โอ้ยไปเท่าใด
หนึ่งปีมีอันเทื่อเดียว
บุญบนเทิงธาตุเลยงานธาตุนั่นอยู่
<laughs> บ่
บ่มีบุญเทิง
บ่ได้เคยไปเทื่อบ่
ยักปีบ่
หรือว่าเคยไปอยู่
บ่เคยจักเทื่อ
โอ้
มีแต่หาเงินเก็บไว้อย่างเดียวเนาะ <laughs> ทางอ้ายช่าง บ่พาลูกพาเมียไปอันเลาะไปเที่ยวเลยนะนี่
เก็บไปในไส
<laughs>
บ่เห็นว่าเงินเก็บ
เก็บไว้ในพุงนี่แหละเนาะ
เก็บไว้ในพุง เก็บมาก็ได้
ธนาคารพุงนี่แหละเก็บ
มีอยู่หรอก เก็บไว้ เนาะน้องละบ่ได้ไปบ่เจ้ากะ ฮะ ไปบุญธาตุ
คนเฮา
ฮะ
หาเพื่อความอยู่รอด
ถือกุบมือนำบ่ฮะถือมือนำบ่
บ่
ยังเสียไว้อยู่
หาผู้มือไวๆเลย ทันอยู่กันยังสิไปหา
เห็นยังนะเห็นยังเดียวนี่ ฮะ
บ่ได้เฮ็ดหยัง
ป้า ใหม่ดีเนาะรถเจ้าเนาะ ชื่อเท่าไรนี่ฮะ
บ่ฮู้
ขี่ช่องสีม่วนให้เนาะ ช่องสีนิ่มยังช่องสีแบบว่า ยังบ่มีเสียงดังคอกแคกคอกแคกนี่
มี
ฮะ
มี
มีบ่
ต่ออีก
นี่ก็คือสิบ่หลายดอก
ได้หนึ่ง
หน่อยหนึง
เก็บแล้วบ่
ได้จักเดือนเลยค่ะซื้อมานี่
เดือนหนึ่ง ยังเนาะเดือนแล้ว
ฮอดเดือนนะบ่ รถใหม่
เดือนแล้ว
จักเดือนได้อาจารย์ว่า
ประมาณ
ขี่ช่องสิคักอยู่ค่อยว่า
ประมาณ2-3 เดือนแน่นอนล่ะ
รถใหม่ บ่ได้ยินเสียงดังนะนี่
ฮอดบ่
บ่ฮอด
บ่ฮอดเอ้าจักเดือนแล้วบัดนี้
หนึ่งเดือนปลาย
เดือนปลายโอ้
ยังนิ่มอยู่
โอ้คักเด้นี่
ถ้าลนๆไปเป็นปี2 ปีพูนละเสียงดังโคมคามโคมคามนะบัดนี้
โอ้มันเฒ่าเด้
<laughs> อันนี้ยังใหม่เด้
ใช้งานมันดุ
ยังใหม่
ยังใหม่ก็โอ้ขี่คักอยู่
คล้ายๆแบบว่ายังอันอีหยังยังเป็นอันสาวขึ้นใหม่นะ
แม่น
ยังนิ่มยังอ่อนยังหวาน
คล้ายๆกับเบบไอเนาะจะว่าบ่
ฮะ
คล้ายเบบไอ มีหยังเนาะบาด
ชื่อตั้งแต่ชื่อมาใหม่ยังไม่ได้ลุยขี้ตุ่มเลยนะนี่แม่นบ่น้องไม้ ฮะ
โดย
ขายเฮ็ดหยังเด้บัดนี้
ขายของดีให้สาวบัว
น่าสวัสดี
โยเบิ่งเจ้าไข่นู่นไข่นี่ว่าใครเอาของกินออกมาบ่ว่ากำลังอัน
วิ่ง
เบิ่งอยู่
ไข่บ่ลดยาก
ใครบ่หลุดบ่ได้
เออเป็นหยังน่ะ ซื้อมาใหม่ อันใดเด้มีหยังเด้
เอายาติดหัว
บ่สบายบ่ผู้ใดบ่สบาย เอื้อยเจ้าบ่ ติดไผบัดนี้
ติดคือลูกหนูอยู่
เอ๊ะตากแดดเนาะ ตากแดดบ่สบาย ติดใช่บัดนี้ติดคอ
มัน
คางภูมิบ่บัดนี้
นี่บ่ นี่
แป๊บนึงติเสร็จเหือก่อน
<laughs>
ออกว่า
บ่ออกแหละ <laughs> ติดติดติด ติดเบิ่งกะคักน้องกะ
วันนี้บ่
บอลอันนี้วัน
เอ้าเป็นหยังน้องเมย์นะ
ไข่
โอ
เป็นไข้ติ้ดลุมบ่ซะเป็นไข้
ย
ฮะ
ได้ละ
คางภูมิได้ค่อยว่า
ไข่อันนี้มันเป็นไข่
มันเป็นหยังเลย
เออเจ็บเด้อนี่
เตะหูบ่
ไข่เฮา
หืม
กินน้ำเย็นหลายเด้อนี่
อื
บ่
ม
มันเจ็บปากเลยมันก็เลยมาเป็นอย่างนี้
ปากใช่เลย
ปากเปื่อย
ปากเปื่อยลงเล็บ
บ่แม่น
ปากเปื่อยลงเล็บอีหยังนะสาวนวลกะว่าไปเรื่อยๆบัดนี้
บ่แม่นแบ้
<laughs>
โอ้ย
เอ้าน้องไม้ถ้าว่าแว่ได้ปากเปื่อยมันต้องลงเล็บบ่
กะลงอันนี้หัน
โอ้ถ้าคนนี่
คนอันนี้ปากเปื่อยละล่า
ปากเปื่อยละล่ะ
เบิ่งหาละเบิ่งเบิ่ง เบิ่งปากอยู่ไส
มันอยู่ในพี่มันอยู่บน
อื
นี่
ม
แขว
นี่บ่แล้วอยู่เงาแขว เพราะ
โดย
อ่ะบ่แม่นเจ็บแขวแมงคือเก่าบ่
บ่มันเจ็บปากเลย
กินน้ำหลายๆ
เฮาบ่ได้แบบเฮาบ่ได้คบศพตัวเอง
แม่นบ่
ฮ้อนในเด้อค่ะฮ้อนในน้องละ
แต่ว่าครบซบก็จะกินไม่ได้เฮากินเฮาหยังเฮาหยำปึ๊บบ่ยัก
เจ็บบัดนี้เนาะ
เจ็บทางเทิงก็เป็นทางนี้ก็เป็น
อ๋อ ทรมานแสบ
เจ็บปวดบ่
กินเผ็ดก็บ่ได้
กินแกงจืด
ทางน้องเพิ่นก็สิกลับเลยเดี๋ยวให้ทางน้องเพิ่นกลับก่อนเฮาก็สิกลับคือกันในสาวนวลเลย
แม่นกับป้าได้หลายบัดนี้เด้อ
โดย
มื้ออื่นมาใหม่แล้วมื้ออื่นนี่เนาะ
โดย
ใครดอกมะม่วงอันเฮือนเพิ่นมีมื้ออื่นน่าจะ เอามากินจักนะบ่เอามาชูช้างกินว่ามื้ออื่นนี่
โดย
มื้ออื่นมันยังน้อย
เอามื้อใดสิได้กินมื้อ
เอามื้ออื่นยังน้อยบัดนี้
น้อยทุกมื้อ
เอาแล้ว
เอาน้อยทุกมื้อบัดนี้
บ่ได้กินซ้ำ
ปีใหม่แล้วมันใหญ่นะ
อื
เออ
ม
แซ่บ
พากันดีอยู่หั่นบ่ฮ้อนบ่นี่
บ่ฮ้อน
โอ้ จุดท้ายรถพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอาจังใดก็ป้าได้ละเด้อ
โดย
สบายดีน้องละสบายดีเนาะ
โดยอ่ะสบายดี สบายดี อ่ะพวกทางสร้างเพิ่นก็เก็บเครื่องเก็บของอุปกรณ์ต่างๆเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มื้ออื่น ทางน้องเพิ่นก็สิมาใหม่ ทางช่างก็เก็บของเรียบร้อยแล้วเนาะ ถือเมือนำบ่
ไม่ไหวพุ่นแหละ
ไว้ใช่นะ
ไปฝากไว้เดี๋ยวเทียงอ่ะ
เออ ยันว่าถือเมือนำ ไปผากเพิ่นเนาะ มื้ออื่นนี่คือสิเทคานในมื้ออื่นนี่เนาะ
เออ
ถือว่าไวอีดี เอ้า อันนี้ก็แบบเอาไปผากเพิ่นคือกันบ่นี่
แม่น เพิ่นมันเจ้าของมันมาเอาจังได๋
เออ เป็นของไผนะ
ของน้องเพิ่นนั่นแหละ
เอาไปผากเพิ่นหั่นบ่ หรือว่าถือเมือบ่
บ่แหละ ถือเมือบ่ไหวดอก
หนักเลยเนาะ ต้องได้ปิดบ่นี่ ได้ปิดไว้ได้นี่เนาะ ได้อยู่ดอก ดึงขึ้นมาบ่ ตัวมือ ทางช่างเพิ่นกะสิกลับแล้วเนาะ ทางเฮากะสิกลับคือกันเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้กะ 4 โมงกว่าแล้ว เพื่อเมือฮอดเฮือนนี่ 6 โมงพุ้นได๋นี่ ก็ถือว่าไกลเติบ ดีใจนำน้องเพิ่น บ่โดนบ่นานกะแล้วเนาะ จังใดกะสาวบัวกะสิได้กลับก่อนเนาะ พ่อแม่พี่น้อง กะฝากติดตามแหน่เด้อ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ พอมีกำลังใจหรือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆ เนาะ สาวบัวกะสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี